กันค่ะ
คืออะไรเนี่ย
ฮะ
มันคืออะไร
คิตตี้
เนเน่มาซื้อส้มตำค่ะ ไม่ต้องถอด ถอดทำไม
อ่าอีหลาฮอน
อีหลาฮอน
ไก่
ตีน
ตีน
เอิ้นว่า
ตีนหางไก่
กินยัง
ไปกินแต่บักฮุงกันเลยจ้า เอาเนี่ย
มากินตำมะฮุงน้ำกันด้วยจ้า
เอาจับมันน่ะ
หึ
อืม
ที่เอาที่เอาที่มันจับมันน่ะ
จับ จับเอาเลยลูก
เราที่เอานี่ที่มัน ที่มันหัว
นี่สิ หนังมัน หนังมัน สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีนะครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ผมมากินตำบักหุ่งน้ำกันครับ ผมมื้อนี้ เอ่อว่าแม่นเพิ่นสิซื้อเอ่อไก่เป็นตัว วาสนาได้กินแต่ขาแต่ตีนนะครับผม นี่นี่ นี่นี่กินหยังล่ะ แกะแกะหนังหัว
เนี่ย
แกะแกะหนังหัวนี่ไหมนี่นะ
เออขอกระแจนให้
ลูกข่อย มา กินข้าวน้ำกันครับผมตอนเช้าๆครับผม ตำหุ่ง
แล้วก็บอกคุณง่อน
อืม อืมผักกาดก่อยเหี่ยว
อืมอ๋อที่นี่
อืม
กิน
เอาจิ้มใส่หั่นเอาจานมาไว้ให้ลูกพี่หรอ อืม
มึงมึงไม่เอา
ตำหุ่งแซ่บอยู่
อีลากินเอาไม่ได้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่ต้มโจ๊กให้
อีลากินไม่ได้อ่ะ
อืม
นี่ว่าเผ็ดบ่
อีลากินไม่ได้อ่ะ
พี่ดาที่กินยังอ่ะกะเพรา
อย่าเอาไก่
เอาไก่เอาไหน
เอาไก่ก็เอา
อย่างอ่ะ
ปลา
ปลา
อืม
เอาแน่บ่
อืม
อย่างอ่ะบอกเอา
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
ข้อมัน อืม มันเผ็ดเลย ขอบคุณครับ
อย่างอ่ะ อย่างอ่ะแม่
กินกิน
มาพูล่ะ อยากกินตะนัง
เอาจะหนังให้ลูกไหม
มันแม่จ๋าแกให้
เอ๊ะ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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แม่จ๋าแกให้
ให้แม่แกะให้แล้วลูกกินหนังมัน อืมสมอง
มอง
สมองไก่
ธรรมดาแพรวาบ่กินในหัว คือไก่มากตัดหัวถิ่มเลย อืม
มันแกะไม่ออกเนี่ยอืม ตังมัน บอกออกกันละ
นะ
เออ
อืม บักพริกบักเขือเทศ ไม่บักเขือเทศ
พอรถตกข้างทาง
เออ อืมแม่น รถไถ
ผู้ใดก็วนรถออกไปเบิ่ง
นึกว่า นึกว่าจะมีคนเจ็บ
ที่ได้ซอยเพิ่นนะ
นึกว่าก็มีผีนั่งอยู่
อืม
นึกว่ามีผีนั่งอยู่
<laughs> นึกว่ามีนี่นี่นึกว่าพี่ผีนะ
ที่กลับไปบ่แม่นหยังเดะห่าเที่ยมีคนเจ็บสิได้ซอยเพิ่นแม่นบ่ล่ะพี่น้อง
พี่น้อง ข่อยมีเรื่องหนึ่งเว้าสู่ฟัง
ผู้ใดเปิดประตูแล้วค่ะ
เมียข่อย เพิ่นเอาน้ำยา น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นเพิ่นน่ะแหม ไปวางไว้ วางไว้นำ อ่า พวก ยาสระผมครีมนวดแหมมันก็กระปุกคล้ายๆกันเนาะ
อืมแม่ให้ให้
ตาหน่อยก็โกน้ำอาบน้ำ ก็ไป ก็ไปกด ก็ไปกดเอ่อ น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นเพิ่นน่ะใส่หัวสาหัว เฮ้ยมันคือกินจั่งซี้วะว่าซั่น มันคือกินจั่งซี้วะว่า
กินอ่อนโยน
เออเพราะว่า กินคุ้นๆกินที่คุ้นเคยวะ เดี๋ยวไปมึงกวด หาแดกดากมึงเอ้ยว่าซั่น ของแม่นกูว่ากินที่กูคุ้นเคยว่าซั่น กินนี่กูได้กินกู ได้กิน
กินยังกับหู
เออกินกิน กินสิกูคุ้นเคยว่ะ มาบอกให้แพรวาฟัง แพรวาว่าเอาหัวมาดมมึงเนี่ยว่าซั่น เอาไหนเอาหัวมาดมมึงเนี่ยโอ้ยขอกระสาออกเลยเนาะว่าน่ะ เจ้าจะไปวางไว้ใกล้กันเด้อว่าซั่น
หัวมันตำส้มแซ่บอยู่แห่งให้หน่อย
อืมกินเลยลูก นิสัยคนน่ะ ส่วนมากอะ สิดมมึงก่อนเด้ จังสิกิน มันเลยได้กินแหมแม่ จังจังพักขา
พอแล้วลูกพอแล้ว
อืม อืม เห็นตุ๊ตุ๊นะอืมกิน ส่วนมากมันเลยจำกินได้ไหม
อืม
เน่เน่เอาวางไว้มันเป็นเนี่ยเห็นไหม มันมีเลือด
เลือด
เอามา แกะหนังออก
เลือดไหล ขอโทษนะ
อืม
ขอโทษใคร
ขอโทษไก่
ขอโทษไก่ ไม่เป็นหนีไม่ออกเนี่ย
หนูขอโทษไก่ทำไมหนูทำอะไรผิด
หนูทำ หนูทำอะไรผิด
ก็ก็เอาไม่ให้ลูกเนี่ยมันหนึ่ง
อย่า
เลือด
อืม
มันกินกิน
เลือดมัน
อืมกิน
นี่อะไรเนี่ย ทำไมมันมีทำไมมันมีปากมันเนี่ย
งอน หวานกินลูกจะเบ้า จะเบ้าดูของกินมันจะบักขละมันจะไม่กินจะไม่แซ่บ
แม่หนูไม่ได้ทูใส่อ่ะ โอ้มันแกะไม่ออกเนี่ยมันแกะยากโคตร
อืม
มันแกะยากโคตร
อืมมันแกะยากโคตร
อ้าวแม่หนูจะนั่งตรงไหนดี
นั่งตรงนี้แหละอ๋อ นั่งนำกันนี่แหละ งับเข้า ต้อมเขาเข้าเอากันนี่
แม่มันแกะไม่ออกเนี่ยเออ
กับขนาดของโตโร่อยู่อ่ะ
มีไผเนี่ยเออ
อืม
เออทำไมมันแกะยาก
ต้อมเอากัน กินนำกันก็ต้อมเอากัน
เออทำไมมันแกะยากเนี่ย
แกะให้แม่แกะให้ พูดบายเนี่ยเด้อ
อุ้ย ออกแล้ว
อืมออกแล้วก็กิน
กินหางมันนะ
อืม ซ้อนสดเอา แซ่บ อืม แซ่บ
เพราะว่าผัวตำแซ่บกว่าเมียอีก
อืม
นะ
อืม แม่ สีอีหยัง เบิ่งแล้วโง่ๆดูโง่ๆสีหยัง ฮะ
จ้ะ
ถามครับถามสีหยัง ดูแล้วโง่ๆ
สีเทา
สีเทา สีหน้าอย่างเงี้ย ดูโง่
น้ำตาล
ๆเอา มากินหัวเสยแบบนี้ลูกไป ขอโทษนะมาฉัน ขอโทษใครลูก
ขอโทษไก่
ขอโทษขอโทษไก่เหรอ
ขอโทษนะ
อืมแซ่บ
ขี
อืมผักเหี่ยว เหี่ยวบรรณาเจ้าของ
แล้วว่าแม่เอานั่นออกจากปากให้เราไปกินได้
อืม ดีใจหมด
หนูกินโจ๊กไหมแม่ต้มให้
ไม่กินแต่ไก่
กินไก่แซ่บ
กินได้
อืม
เดี๋ยวเอาของหวานก่อนพี่น้อง
ไก่ตัวใหญ่กับบ่ซื้อให้ข่อยกินเนาะ เออ บอกพ่อค้า เอาตีนนี่แหละว่าท่าน ผัวข่อยมันมักแขนตีนว่าท่าน
ว้าย บกคักตีนหรอก
เนี่ย เพิ่งปิดเอาอีหลาปิดบ่
อยากกิน
อืมอืมกินเลยเอามาเอามาอืม เอาจานไป อืม กิน ผัวข่อยมักกินตีนว่าท่าน
คอยมากินตีน
ไม่ถามสุขภาพสักคำ อืมจ้าแบบ
ตีมันออกเลยบ่
อืม ขีดมันออก
อย่างอ่ะ
ของหวาน กินบ่นอน
อย่างอ่ะนอนเหรอ
จ้ะกินบ่
นอนยังเป็นแบบนี้
อุ่นเยลลี่เยลลี่
เดี๋ยว
เขาเอิ้นอีหยังไง
เดี๋ยว
ต้นน้ำ
เพื่อนนอน
อืม กินยังชีกับชิบหายเหมือนกัน อืม มึงนี่ล่ะ บ่กินน่ะ
กินยังไงคะ
อืม
ทำอะไร
เนียน กินเลยลูก อันได้แซ่บก็กิน
กินไหม กินไหม
ไม่สีแหละ
สีแดง
สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก เมนบี บีบี สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เอา สีส้มเรียกว่าอะไรคะ ที่พ่อสอน
อะไร
พูดชัดๆอืม
อะไร
สีเทา
สีชมพู
สี
สีเทา
ไม่ใช่สีเทาหรอก
ไม่ใช่สีเทาแล้ว อันนี้สีอะไร
ต่อ
ที่ทำยา
สีมหาโพธิ์ ปื๊ดกินเบิร์ดด้วยนะ
อืมไม่ทำ ไปบอก โจ้ไว้ลูกก็ได้
ไม่ทำไม ไม่เหี่ยวนึง
อืม ดึงนั่นออก กินสมองมันยังแซ่บ กินหัวใจ แม่ไปซื้อตัวให้กิน
นี่จะหัวกระตีน
อืม ดีใจหมด อุตส่าห์ไปไทย คิดว่า เนื้อสักตัวหนึ่งเด้อวะ
กินทำนี่ก็อิ่มแล้วเขา หุ่นเหลืออีก
อืม
นั่นนี่ พอแล้วไปไปล้างมือไปแม่พาไปล้างมือไป เออลูกไปแขนหัวไก่
อืมตำหุ่งแซ่บ
เอ้ยให้ลูกข่อยกิน
ที่ตูนครับ
เออ ตาไปซื้อเนื้อให้มัน แม่ขอโทษเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่
เจ้า
แม่คิดว่าหนูไม่กิน
อืม น้ำตาพ่อจะไหล
พอแล้วลูกพอแล้ว นี่เป็นสิ่งที่แม่ไม่ชอบมาเอาทิ้ง
อืมอยากกินนี่แกเนี่ย
มันกินได้อยู่สมอ
กินได้
อืมข่อยบ่แก่ได้ข่อยบ่มัก พอแล้วลูก เดี๋ยวแม่ไปซื้อเนื้อมันให้กินพอแล้ว หนูว่าอะไรเนี่ยหัวมันนะนี่ หัวไก่นะนี่
ไปไปพอ
พอไปไปล้างมือไป ไป
มันสิแซ่บ นี่แกเอาหนังมันนี่ เจ้ากระได เอา มันบอกอีก เอ้ยบาปลูกครับ คือหัวไก่ไม่ให้ลูกกินนี่นะ
ข้าวมันที่ข้าวพอ
ข้าวก้อนอย่างอยู่เลย
หนังมันต้องกินได้
อืมหนัง อืมอืมล้างมือไป ไปล้างมือกันแม่ข้างทิมข้างทิม
พอยัง พอแล้วอันนี้พอแล้วเอากินอันนี้กินอันนี้
บอ นี่มันเร็ว
อืม เอ้แม่บ่พากินจังซี่เด้เนี่ย หนูจังไดคือจังไดคือกล้ากิน เพิ่งจะเห็นกินเนาะ
อืม
เพิ่งจะเห็นกินได้มื้อนี้แหละ เนาะ
หิวเลย เดี๋ยวเราเก็บเลย
ไหนแม่ดูปากสิ
บ้านเก็บลิ้นไหม กินยังว่า
มันนี่เริ่มกินได้แล้ว
แล้ว ไปโจ๊กให้กิน พอต้มก็กินได้ มันกินบ่ได้ได้กลืนบ่ได้ หิวอยู่
เอาโซ่ไหมซ่าไหม
อืม เอา อืม อันนี้มันมีเลือด
หัวมันมันกินไม่ได้หรอกมันไม่มีอะไรให้กิน เออนั่นแหละแกะกินนั่นแหละ
ไป
เอาเราผมเลย
รอผมด้วย สวัสดีครับ